<sighs> ตะเกียบจ้า เอ๊ะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ไม่มีอะไรกินก็เลยมากินมาม่าแทน มาม่าเกาหลีตัวนี้ <gasps> จะมาต้มให้ทุกคนกินดูโอเค ไปกันจ้า ก็จะเป็นตัวมาม่าเกาหลีตัวนี้นะคะทุกคนคือมันอร่อยมากๆเลย แล้วก็จะมาตัด นี่มีอยู่ห้าห่อนะ โอ้ นี่ เห็นไหม หน้าไก่ นี่หน้าไก่ ไปต้มกันเลย หาหม้อที่ตัวเองต้องการนะคะทุกคน เอาหม้อไหนดี หม้อนี้ดีกว่า เย่ พอได้หม้อที่ต้องการแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้า น้ำไม่ถังนะคะทุกคน นี่ก็ใส่ประมาณกลางๆครึ่งๆก็พอนะคะ จากนั้นเราก็มาเปิดแก๊สเลยจ้า ขออภัยด้วยความที่ไม่ถนัดนะคะ โทษ นี่ พอเราจุดเสร็จนะคะ เราก็นี่ไปหยอดใส่เลย แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าโอเค แล้วหม้อของเราเนี่ยไปใส่ได้เลยก็จะต้องลดไฟลงหน่อย แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะทุกคน เราจะใส่เส้นลงไปเลยจ้า คือน้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาแกะอันนี้เลย นี่ เราจะใส่ในนั้นเลยนะคะ ส่วนในห่อที่เหลือก็ใส่ไปเลย ใช่ มันดูยากกว่าทำเองอีกนะ เอ้ย ก็รอให้มันนุ่มๆก่อนนะคะ ถ้านุ่มแล้วก็จะมาดูกันอีกทีเลยจ้า คือตอนนี้นะคะก็คือได้แล้วนะคะ ทุกคนจะตักใส่ภาชนะเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ตักใส่เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ใช่แค่นี้จะมาทอดไข่ดาวกันจ้า ก็จะมาหยิบกระทะกันเลยค่ะ นี่เราใช้เป็นกระทะตัวนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ไม่ชอบใช้กระทะใหญ่แบบนั้นอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จุดไฟได้เรียบร้อยแล้ว จุดเองค่ะ แม่ไม่อยู่ ใช้เป็นไฟแช็กเอา เราไม่ได้ใช้เป็นไอ้แตกๆอันนั้นอะ เพราะว่าแม่ไม่ซื้อให้ เซ็ง ก็รอนะคะ นี่คือไข่ ก็จะมาตอกใส่นี่ก่อนจ้า ก็ใช้น้ำมันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ลดไฟลงหน่อย ตัวนี้ก็จะมาลงไข่กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะมาเก็บครัวกันก่อน ซึ่งไข่มันทุเรศมาก นี่ <sighs> ก็จะเก็บจ้า เอ๊ะ โอเค แล้วก็จะแกะอันนี้นะคะทุกคน แกะไม่ออกเราใช้กรรไกรแทน สามสองหนึ่ง นี่แกะเสร็จก็จะเทไปเลย ใส่ให้หมดยิ่งดีค่ะทุกคน โอเค นี่ค่ะ มาใส่ตัวนี้กัน อร่อยมาก ดูหน้าตาก็คืออร่อยมากๆเลย สีคือเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน มาชิมให้ดูเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะทุกคน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ให้คลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย